ลูกสาวของฉันตอนนี้ไม่ให้ฉันซื้อผ้าเช็ดอีกแล้ว เธอบอกว่าเอาผ้าเก่าที่บ้านมาถอดออก แล้วดันไม้ถูพื้นไปข้างหน้า กดลงไปก็จะหนีบได้แน่นมาก ใช้เช็ดพื้นดีมากเลย ยังมีผ้าเช็ดหน้าที่ใช้แล้วสะสมไว้ ปูเรียบแล้วเช็ดกระจกทั้งด้านในและด้านนอก ไม้ถูพื้นเบามาก จับมือเดียวก็ไม่เหนื่อย ทำความสะอาดใต้เตียงที่ต่ำก็ง่ายมาก สำคัญคือใช้สกปรกแล้วไม่ต้องซัก ทิ้งไปเลยก็ไม่เสียดาย สะดวกกว่าผ้าเช็ดมาก
ผู้สูงอายุที่บ้านอย่าทำความสะอาดแบบนี้อีกเลย ไม่สะดวกและไม่ปลอดภัย ไม้ถูพื้นหนีบผ้านี่ดีมาก ด้ามยาวพอ เหมือนคราบน้ำมันบนตู้ แค่หนีบผ้าเปียกในครัวก็ทำความสะอาดได้ มีคราบน้ำก็หนีบกระดาษเช็ด ผ้าเช็ดหน้าที่ใช้แล้วแบบนี้ ก็ใช้ถูห้องน้ำ ใช้สกปรกแล้วทิ้งไปเลย ไม่เลอะมือและไม่ต้องซักไม้ถูพื้น มีเสื้อผ้าเก่าผ้าเช็ดตัวเก่าที่บ้าน ก็หนีบถูพื้นได้ สะดวก
คุณใช้เท้าเหยียบเสื้อผ้าเก่าถูพื้นหรือเปล่า จะสอนวิธีที่ผู้เชี่ยวชาญวิจัยมา สามสิบ ปี กดมันลงบนเสื้อผ้าเก่า ก็สามารถทำความสะอาดทุกมุมของบ้าน เหมือนคราบน้ำมันบนตู้ ใช้ผ้าเปียกในครัวเช็ดรอบหนึ่ง หน้าต่างที่สูงก็ใช้กระดาษเช็ด รอบๆโถส้วมห้องน้ำ ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วถู ใช้สกปรกแล้วทิ้งไปเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นและแมลงเล็กๆอีกต่อไป
พวกคุณนี่ซื้อเก่งจริงๆ เมื่อวานราคาพิเศษเพิ่มขึ้นชั้นไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ก็หมดทันที หลายคนบอกว่ารู้ช้า ไม่ได้ซื้อ วันนี้ฉันขอจากโรงงานมาให้พวกคุณอีก รีบคลิกที่รถเข็นสีเหลืองด้านล่าง สั่งซื้อเลย เดี๋ยวจะหมดอีก วันนี้ขายตรงจากโรงงาน ไม่มีพ่อค้าคนกลาง ซื้อแพงคืนเงิน ไม่ชอบคืนเงิน อารมณ์ไม่ดีก็คืนเงิน มั่นใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อ ดีไม่ดีต้องลองเอง เราส่งตรงจากโรงงาน คุณแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่าง จะมีคนส่งของถึงบ้าน
ทำความสะอาดบ้าน ยังปีนขึ้นลงแบบนี้อยู่หรือเปล่า จะสอนวิธีที่ผู้เชี่ยวชาญวิจัยมา สามสิบ ปี หยิบผ้าเปียกในครัวออกมา กดมันลงบนไม้ถูพื้นเล็ก ก็หนีบได้แน่นมาก แบบนี้ก็ทำความสะอาดที่เอื้อมไม่ถึงได้หมดจด ใช้สกปรกแล้วทิ้งไปเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นและแมลงเล็กๆอีกต่อไป
ก่อนหน้านี้ฉันก็ชอบนั่งยองๆเช็ดพื้น นานๆไปหลังรับไม่ไหว เลยใช้ไม้ถูพื้นหนีบผ้า เสื้อผ้าเก่าที่หนาหน่อยก็หนีบได้แน่น ใช้เช็ดพื้นสะดวกมาก ถ้าไม่มีเสื้อผ้าที่เหมาะ ก็หนีบผ้าเช็ดตัวเก่า หลังอาบน้ำเช็ด น้ำที่รองเท้าแต่นำออกมาก็พอใช้ แต่ฉันเช็ดเสร็จ จะหนีบผ้าเปียกฆ่าเชื้ออีกแผ่น เพราะห้องน้ำทำความสะอาดให้ดีหน่อย โดยเฉพาะรอบๆโถส้วม พับผ้าเปียกครึ่งหนึ่งขนาดพอดี หนีบมุมต่างๆก็ไม่ติด สกปรกแล้วไม่ต้องซัก สะดวกกว่าผ้าเช็ดมาก
ไม่มีใครคิดหรอก ว่าฉันถูพื้นเสร็จไม่เคยซักไม้ถูพื้น ใช้ไม้ถูพื้นหนีบผ้านี้ แค่ปูผ้าเช็ดตัวเก่าที่ไม่ใช้แล้วบนพื้น กดลงไปก็หนีบได้แน่น ง่ายๆ ก็ถูบ้านสะอาดหมดจด ใช้สกปรกแล้วดึงออกทิ้งได้เลย ไม่ต้องซักไม้ถูพื้น เสื้อผ้าเก่าผ้าเช็ดตัวเก่า แม้แต่กระดาษก็หนีบได้ สะดวกจริงๆ